สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมนะครับนนท์นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight นะครับผมซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเซต perk ที่เจ็บตลอดทั้งเกม แต่ว่าทำประโยชน์ให้เพื่อนในทีมได้สูงสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือ เซต perk ประมาณนี้ครับ4 perk นี้แล้วก็ item เป็นเฟืองแดงนะครับผมก็จะรอดหรือจะไม่รอดไปดูกันในเกมก็ได้เลยนะครับผมไปครับเข้าสู่เกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเจ็บทั้งเกมนะครับแต่ว่าผม จะภาวนานะครับผมภาวนาคือ perk ด้านขวาสุดนะครับผมก็คือเราจะลงมาใต้ดินแบบนี้นะครับผมมันจะมีวงแบบนี้เนาะเราก็ต้องทำการภาวนาครับในการกด E ค้างนะครับผม มันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมปั่นเครื่องเร็วขึ้นนะครับผมเอาง่ายคือทุกเครื่องเนี่ยจะติด เขาเรียกว่าเฟืองแดงนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับผมมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยปั่นไฟได้เร็วมากๆเลยนะครับผมขออนุญาตภาวนาก่อนนะครับผมไปครับ โอเคผมก็ภาวนาไปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำให้เราเนี่ย ปั่นเครื่องไวขึ้นมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าปั่นเครื่องเร็วยังไงนะครับผมเนี่ยถ้าผมจับเครื่องใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะติดภาวนาเนี่ยถ้าเราใส่เฟืองแดงไปอีกเห็นป่ะคุณดูเนี่ยเครื่องจะเป็นแบบเหลือประมาณ 60% เนี่ยเราปั่นไปเร็วมากนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับผมสำหรับ เซต perk นี้แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะทำให้เราเล่นยากมากขึ้นนะเพราะว่าเราเจ็บตลอดทั้งเกมนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็มี ไม่อดครวญนะครับผมจะทำให้เราลุกเองได้ตลอดเวลาถ้าฆาตกรปล่อยนอนนะครับผมก็ชิวๆเลยนะครับผม นี่เราปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จเลยครับแบบชิวๆ เรียบร้อย ไปหาเครื่องต่อไปกันครับ ผมได้เครื่องแล้วนะครับผม คือเป็นอะไรที่ดีมากครับผม Resilience ครับเป็น perk ที่ทำให้เราเนี่ย จับเครื่องแล้วจะทำอะไรเร็วขึ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวใบครับเดี๋ยวใบ โอเค เกือบแตกสแลกขาด ไปครับเราปั่นไฟของเรากันดีกว่าครับปะ เดี๋ยวไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีในวันนี้ไม่ค่อยดีแล้วน้องชายพี่ ผมต้องลากออกครับไม่งั้นฆาตกรตามแน่นอนครับจังหวะนี้ผมต้องวิ่งไปไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือเซตเนี้ยเป็นเซตที่เราจะไร้ประโยชน์มากครับเพราะว่าเราจะโดนฮิตทีเดียวล้มนะแต่ว่า เราจะมีประโยชน์มากกับเครื่องปั่นไฟครับ ใช่ซึ่งเราต้องโจครับจังหวะนี้ ขอบคุณครับผมไม่หิวไม่ได้นะว่ะลืม <laughs> เผลอเลยจัดเผลอเลยจัด ปั่นไฟดีกว่าครับ ยังไงเราก็ ตัวเย่แล้วครับตานี้ผมพูดเลยเพราะว่า เซตนี้แบบ มันยากครับมันยากจริงๆมันแบบ คือต่อให้เราล้มลงก็จริงอะแต่ว่าฆาตกรมันก็อุ้มอยู่แล้วล่ะครับผมว่านะ แต่ไม่เป็นไรครับเราชิล พองานสุดท้ายแล้วก็ตายอยู่ดีโหเศร้าจังวะ
Nope.
นี่ครับฆาตกรเป็นนู่นครับไปเอาดีออนสกอตเคนเนดีนะครับผม ผมก็ปั่นไฟแบบชิวๆเลยละกัน เดี๋ยวไม่ค่อยดีว่ะ ขอบคุณครับผม ทำได้อย่างเดียวครับผมทำได้แค่ปั่นไฟครับตอนเนี้ย คือประโยชน์เรามีแค่นี้จริงๆไหม เพราะเราเจ็บตลอดทั้งเกมครับเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากปั่นไฟนะผม วนอะไรอะน้อง ผมจะไม่ยอมแพ้กับเซตนี้หรอกครับผมจะเอาให้ได้นะผม ตอนนี้ผม ชิวๆละ เราทำสูตรเดิมครับลงมาเพื่อภาวนานะครับผมโอเคเนาะ แล้วก็ผมขออนุญาตภาวนาสักครู่นะครับผม โอเคครับผมเสร็จแล้วนะครับภาวนาเสร็จแล้วเราชิลละจะทำให้เพื่อนปั่นไฟเร็วขึ้นนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่า ฆาตกรเป็นเวสเกอร์นะครับผม บอกไว้แล้วว่าหนักจัด ผมโดนหนักแน่เกมนี้ผมพูดเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีหน้าที่ทำประโยชน์เพื่อทีมครับ for teammate นะครับผมนี่ เครื่องรถไปอีกโอ้โหปั่นไฟแบบบ้าบออ่ะจริงๆดูดิ โอ้โห ไฟเลยแค่นั้น แป๊บเดียวจะครึ่งหลอดแล้วอ่ะโคตรเร็ว เฮ้ยผมว่าผมแอบก่อนดีกว่า ผมว่าผมแอบก่อน คือตายให้แล้วคือผมไม่ได้แอบเลยนะผมปั่นไฟอย่างเดียวเลยนะครับทำให้ทีมเราเล่น เรียกว่าเล่นยากได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมตายก่อนไงมันเลยทำให้ดูเหมือนว่ามันเล่นยากนะครับผม ผมขออนุญาตหาเครื่องปั่นไฟอีกเครื่องนะครับผมมันไปไหนหมดว่าเครื่องปั่นไฟเนาะน่าจะอยู่ชั้นบนหมดเลยมั้งครับตอนนี้ แต่เพื่อนโดนครับ ผมขึ้นไป จะดีเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะครับ น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ผมช่วยเพื่อนเลย ไปเพื่อน ชิวๆชิวๆเพื่อนชิวๆชิวๆ โอเคครับเดี๋ยวเราหาเครื่องข้างบนดีกว่านะครับ เราจะต้องกระจายความเสี่ยงหน่อยนี่ผมเจอเครื่องละปั่นเลย มีอย่างเดียวครับเรามีหน้าที่แค่ปั่นไฟ เฮ้ยได้ครับไม่ได้เราต้องแอบครับเราต้องแอบ ขอบแมปนะครับ คือเราต้องเล่นแบบนี้นะครับไม่งั้นเราโดนเจอตัวเราทำอะไรไม่ได้ครับเราโดนฮิตเดียวนะครับผม ตอนนี้ มันยังอยู่แถวๆเรานะครับผม ฆาตกรน่าจะโซนนะครับสำหรับผมนะผมว่าเพราะว่า ตอนนี้มันเหลืออีกแค่3เครื่องนะครับซึ่ง อยู่ไหนวะเสียงหัวใจมันกว้างมากนะครับผมตัวนี้น่าจะลงไปข้างล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเลยแล้วกันนะครับ ไปเพื่อน let's go ผมเดินครับผมเดิน ผมจะไม่ทิ้งรอยเท้านะครับผมเพราะว่า killer มันจะเจอตัวเราโอเคอย่างนี้สวยครับเจอเพื่อนเราไปปั่นไฟของเราดีกว่านะครับผมเรามีรีเซเลนแล้วปั่นไว้นะครับบวกกับมีเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออีกโหชิลแปลกแปลกแปลก เพื่อนลากใส่เฉยนะครับ เราต้องวิ่งออกครับเราต้องวิ่งออกไม่ได้ครับเราจะเจ็บไม่ได้ครับ คืออย่างน้อยอ่ะเราทำประโยชน์ให้ทีมโดยการที่แบบอ่ะถ้า late game มันมาแบบอันนี้เราอ่ะอย่างน้อยเราก็สามารถ เป็นตัวแจกให้ได้ครับเป็นตัวโดนได้แต่ว่าตอนนี้เราอย่าพึ่งเลยเพราะว่า มันแบบมันยังไม่ถึงเวลาของเราครับ เนียนได้เนียนครับตอนนี้ แต่ผมจะปั่นเสร็จแล้วนะชิวๆเลยโอ้ยแมงสู้กระโดดเดือดจัดดูเวเกอร์อยู่ฝั่งนู้นครับ ผมใกล้ปั่นเสร็จแล้วอยากให้มันมาฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้เราซวยนะครับผม วนไปเพื่อนวนดีๆวนดีๆ โอเค ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลยขอบคุณครับ ไปปั่นไฟกันดีกว่าครับ ตอนนี้เรา อย่างน้อยเราปั่นไฟครับ ทำประโยชน์ให้กับทีม ถึงจะเป็นเซต item ที่ดูมันดูไม่ประโยชน์แต่ว่ามันมีประโยชน์ในของมันนะครับผมมองนะ ผมเพื่อนคมมากคมมาก ผมต้องเดินครับผมต้องเดินผมจะต้องไปเอายาไม่ใช่ยา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอสเปรย์ครับสเปรย์ ผมต้องเดินโอเค อุ้ย เดี๋ยวก่อน มันอยู่แถวนี้ครับคือเสียงหัวใจมันดังมากเว้ยคนดู นี่เองเหรอวะ เอาที่อื่นดีกว่าครับไปเอาที่อื่นดีกว่าไม่ได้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  เหมือนจะเห็นเราหรือเปล่า เห็นหรือไม่เอา ไม่รู้ครับตอนนี้ผมไม่รู้ละผมจะต้องเอาตรงนี้ครับ น่าจะเห็นผมนั่นนะ ผมต้องจูกว่ะไม่ได้ไม่ได้ โอ้ตรงนี้ไม่มีไม้เหรอวะ เรียบร้อยครับแตก ขอบคุณครับ เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่งั้นเราซวยแล้วนะตอนนี้ไม่มีโอกาสแล้วนะครับผม ทำไงดีเนาะ เฮ้ยน่ากลัวเว้ย ฉีดครับฉีดไป โอเค ตอนนี้เหลือเครื่องท้ายแล้วครับแต่ว่า ยากแล้วครับเพราะว่าเวเกอร์น่าจะคุมโซนครับและเป็นตัวที่คือ2ตาเนี่ยเราเจอเดอะไบค์กับเจ้าเวเกอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ผมเนี่ยมองเลยว่ายากมากๆนะครับผมการที่เราจะออกไปเนี่ย ซึ่งเราโดนแป๊บเดียวแล้วก็ตายแล้วครับผมจริงๆนะ <laughs> แม่งไม่มีประโยชน์เลยเซตนี้แต่ก็นั่นแหละผมก็พูด ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับมันมีประโยชน์ของมัน แต่ว่า อย่าเอามาใช้เลยดีกว่า นะผมสำหรับเซตแบบนี้นะ แอบครับแอบ
Huh?
<laughs> เรียกแอบได้ไหมอะ
Nope.
โอเคโอเคได้อยู่มั้งได้อยู่ครับ ผมไม่รู้ทำไงผมไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ เราซับได้เราทำอะไรได้แต่ก็นั่นแหละครับ ไป ลงมาเพื่อนลงมา เข้าตู้ ไม่น่ามีอะไรละครับไม่น่ามีอะไรละ อุ้ยปลดล็อก achievement เฉย เนี่ยเอามาทำคอนเทนต์เฉยๆนะเนี่ยได้ achievement เฉยเลยว่ะงงว่ะ อุ้ยโอ้โหตรงนี้เลยเหรอ พี่ชุยโอเคครับมาอยู่ข้างหน้านี่เราอยู่ข้างหน้านี่เอง ไปไหนแล้ววะ คือเราเจ็บตลอดทั้งเกมอ่ะมันยากมากนะครับผมเราไม่มีตายยากเรามีแต่ perk ช่วยนะครับแล้วก็ perk อะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> perk ช่วยปั่นไฟอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ฮิวเร็วปตขอเร็ว ตายเพื่อนเดี๋ยวฮิวให้เราฮิวเร็วเพื่อนเราฮิวเร็ว อุ้ยโทษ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  <laughs> เกือบซวยเกือบดีไม่เดี๋ยวไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี แอบก่อนละกันโอ้ยคนดูครับตอนนี้คือแบบมันแบบ โอ้ยน่ากลัว ตอนนี้คือผมแบบ แอบอยู่ครับ โอเคโอเค ถ้าอย่างนี้คือมันไปครับถ้านี้คือมันไปอันนี้ชิลแล้วอันนี้ชิล คือตอนนี้เราโคตรโคตรไร้ประโยชน์ครับ เพราะว่า เราเสีย2เฟสแล้วเราใกล้กำลังใกล้จะตุยละ ทำไงดีคนดู ตอนนี้คือผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วครับนอกจากปั่นไฟแต่ว่าเครื่องปั่นไฟข้างล่างเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยเฮ้ย มาเพื่อนมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวครับผมหิวให้ โอเค เราไปหาเครื่องปั่นไฟดีกว่าครับ ไหนๆเราก็จะตุเย่ละ แต่ว่าต้องน่าจะเป็นข้างบนอย่างเดียวแหละผมว่า ไม่น่าจะเหลือละเครื่องปั่นไฟ กลางแมปผมว่าผมเห็นอยู่นะเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ยยากจังวะ เดินละกันเดินเลยละกันอุ้ยอุ้ย แอบนี้แหละ แอบนี้แหละไม่น่าเห็นหรอก กูก็กลัว เล่นแบบกลัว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 แล้วอ่ะ โคตร horror game นะ horror game ต้องเล่นอย่างนี้ไป เฮ้ย เครื่องปั่นไฟเฮ้ยนี่ไง ปะโถ ชิวอย่างนี้ มีโอกาสครับตอนนี้มีโอกาสแล้วเรามีโอกาสชิวๆแล้ว มีปั่นไวครับ ถ้ามันไม่สนใจเราแสดงว่า อย่างนี้ชิวเลย เพื่อนจูไว้เพื่อนขอคมๆแพ้ปั่นไฟนะครับ คือตอนนี้เราเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่า เครื่องระเบิดครับแต่น่าจะทันอยู่หรือเปล่าผมต้องแข่งเครื่องครับไม่ได้ เร็วเข้า เรียบร้อย เฮ้ยผมมีคาเร็วมีคาเร็วชิวอย่างนี้แล้วผมไม่มีไม่อดคุณ เหมือนจะดีเหมือนจะดี แอบแอบแอบอย่างนี้ดีกว่า มันเดินสองประตูแล้วคนดูเฮ้ยลุ้นจัดเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเปิดประตูครับเพื่อนเปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เนียนโอ้โหตรงนี้เนียนเลย เอาแล้วว่ะ เพื่อนน่าจะโดนครับ มาแล้วนะ ผมแอบก่อนผมแอบก่อน ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้คืออย่างน้อยถ้าเพื่อนตายผมขอรอดแล้วกันขออนุญาตเลย คือขอโทษนะครับถ้าแบบ มันต้องเล่นอย่างนี้จริงๆนะ เฮ้ยเพื่อนไปไกลแล้วเพื่อนลากไปไกลแล้ว จังหวะนี้คือทางของเรา ขอโทษนะเพื่อนขอบคุณมาก ขอบคุณมากเว้ย โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเซต perk ที่เหมือนจะดีก็ไม่จริงๆไม่ควรนำไปเล่นนะครับผมเพราะผมมองว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะยากนะครับเนี่ยผมกดโซโล่เนี่ยผมยังตายไปแล้วรอบนึงนะอันนี้ก็รอดไม่ได้เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของผมนะครับแต่ก็รอดมานะครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย